สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนน้องๆแต่งชุดนศทนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการพับแขนเสื้อครับ เราจะพับให้ถึงประมาณตรงนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอามือมาทาบสี่นิ้วครับ แล้วก็พับขึ้นไปสองทบครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาปลายที่เหลือพับลงมาปิดแขนเสื้อไว้ครับ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับ จากนั้นเราก็ใส่เสื้อครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะมาสอนใส่เข็มขัดและเสื้อนะครับ อันนี้คือหัวเข็มขัดนะครับ เราจะมีรูตรงนี้ให้เอา สายเข็มขัดเสียบเข้าไปครับ ให้ได้พอประมาณแล้วเราก็พับเก็บ หลังจากที่เราใส่เข็มขัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำสายเข็มขัดที่มีด้านโลหะเสียบเข้าไปที่หัวเข็มขัด โดยที่ห้ามให้สายเข็มขัดสีเขียวเกินออกมาข้างนอก ให้ด้านโลหะพอดีกับหัวเข็มขัด แล้วเราก็ล็อก ขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะมาสอนร้อยเชือกรองเท้าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ร้อยเชือกและจับปลายเชือกทั้งสองข้างให้เท่ากันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะร้อยเชือกให้ด้านนอกทับด้านในดังวิธีการนี้ครับ ดังตัวอย่างนะครับ รองเท้าทางด้านขวา เชือกด้านขวาจะทับเชือกด้านซ้าย รองเท้าด้านซ้าย เชือกด้านซ้ายจะทับด้านขวาครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาสอนวิธีการใส่ซิ่งและรัดท็อปครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาสอนใส่ซิ่งนะครับ เราจะเห็นด้านที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เอามาประกบกันให้เป็นรูปวงกลมครับ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็สวมเข้าไปที่ขา แล้วเราก็จะพับขากางเกงไปข้างหลังนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะเอารัดท็อป รัดติด ติดไว้ครับ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่รองเท้ารัดเชือกให้แน่นครับ แล้วก็วนไปข้างหลัง แล้วก็เก็บสายรองเท้าให้เรียบร้อยครับ ห้ามมัดหูกระต่ายเด็ดขาดนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ และนี่ก็เป็นการแต่งกายที่ถูกวิธีของนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ขอให้น้องๆนะครับนำไปปฏิบัติและแต่งกายให้ถูกวิธีครับ ขอบคุณครับ